สวัสดีค่ะข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ งวดนี้ฟาดไม่ยั้ง เลขเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง เลขเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง หลังเคยให้ถูกมาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการออกรางวัลประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ หลายคนอาจมีเลขในใจกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มี วันนี้ทีมงานสยามนิวก็ได้นำมาฝากกันอีกเช่นเคย สำหรับเลขของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง เก้าเก้าเก้า ที่หลายคนต่างติดตามกันเป็นจำนวนมาก และได้รับเงินหลังจากตามเลขกับเจ๊นุ๊กนั้น โดยล่าสุดนั้นเจ๊นุ๊กได้โพสต์ยอดกฐินพระราชทาน ระบุตัวเลข หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน และได้โพสต์ต่อมาพร้อมกับแนวทางรัฐบาล รัฐบาล สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ สองศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดสอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ